สำหรับตอนที่สองนะครับวัตถุดิบในการประกอบอาหารประเภทแกงมัสมั่นไก่นะครับซึ่งจะมีตัวของวัตถุดิบแล้วก็วิธีการในการประกอบแกงกันนะครับเรามาดูที่วัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำแกงมัสมั่นไก่กันครับซึ่งวัตถุดิบในการทำแกงมีดังนี้อันดับแรกนะครับก็จะมีตัวของพริกแกงสำหรับแกงมัสมั่นไก่นะครับซึ่งตามสูตรของเราก็จะอยู่ที่ประมาณสามสิบกรัม นะครับต่อมานะครับส่วนผสมของแกงนะครับเรามาดูกันที่อันดับแรกก็คือมีหัวกะทิสดนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมหางกะทิสามร้อยกรัมนะครับมีสะโพกไก่นะครับเลาะกระดูกก่อนนะครับสำหรับที่จะเตรียมไว้สำหรับเอาไปทอดนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง ชิ้นนะครับขึ้นอยู่กับขนาดของชิ้นของสะโพกไก่ นะครับต่อมามีมันฝรั่งหั่นเต๋า นะครับนำไปทอด นะครับหอมแดงทั้งลูกนะครับถั่วลิสงอบเม็ดใหญ่ นะครับน้ำมันพืชสำหรับผัดพริกแกงนะครับตัวนี้นะครับจะมีหรือไม่ไม่มีก็ได้ในตัวน้ำมันพืชนะครับการปรุงรสนะครับก็จะมีตัวของน้ำปลายี่สิบห้ากรัมน้ำตาลมะพร้าวยี่สิบกรัมนะครับน้ำมะขามเปียกยี่สิบกรัมนะครับใบกระวานสองใบลูกกระวานสี่ใบก่อนอื่นนะครับเวลาเราทำแกงมัสมั่นนะครับพริกแกงเราเตรียมเสร็จแล้วปุ๊บนะครับให้เรา เอาไก่นะครับลงเซียนะครับหรือลงทอดก่อนนะครับการทอดไก่นะครับเราทอดในน้ำมันที่น้อยนะครับโดยการตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนก่อนนะครับเมื่อตั้งกระทะน้ำมันร้อนเสร็จปุ๊บเอาไก่ด้านหนังลงทอดนะครับให้สุกทีละด้านแล้วหลังจากนั้นนะครับเราค่อยกลับมาอีกด้านหนึ่งจากด้านหนังเป็นด้านเนื้อให้สุกนะครับเมื่อสุกแล้วนะครับ เราก็ยกขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันเอาไว้นะครับการทอดไก่ นะครับเนาะเราไม่ควรใช้ไฟแรงจัดจนเกินไปถ้าเกิดใช้ไฟแรงจัดจนเกินไปมันก็จะไหม้ง่ายแล้วข้างในก็จะยังไม่สุก นะครับเนาะหลังจากนั้นเมื่อเราทอดสุกยกสะเด็ดน้ำมันแล้วเราค่อยหั่นเป็นเต๋านะครับหรือเป็นชิ้นพอคำนะครับให้เหมาะสำหรับการแกง นะครับเวลาทานจะได้ทานได้ง่ายด้วยนะครับหรือบางที่อาจจะแกงทั้งชิ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ตัวของ ไก่เราหั่นเตรียมไว้แล้วนะครับตัวของมันฝรั่งนะครับแล้วก็หอมแดงทอดนะครับซึ่งมันฝรั่งในสูตรของแกงมัสมั่นไก่ของเราก็จะมีหกสิบห้ากรัมนะครับเราก็ทอดตัวของมันฝรั่งโดยการตั้งกระทะน้ำมันหรือตั้งหม้อน้ำมันให้ร้อนนะครับแล้วนำตัวของมันฝรั่งลงทอดนะครับด้วยไฟ ปานกลางนะครับ ไฟปานกลางหรือค่อนข้างอ่อนนะครับเนาะทอดไปสักประมาณ สามถึงห้า นาที เพื่อให้มันฝรั่งนั้นสุกผิวนอกสุกนะครับ แล้วข้างในก็สุกเวลาเรานำไปแกงนะครับ เออตัวของมันฝรั่งก็จะไม่เละนะครับ หรือไม่เปื่อยง่าย อีกอย่างช่วยในเรื่องของการให้ทำให้มันฝรั่งนั้นสุกเร็วมากยิ่งขึ้น นะครับ หอมแดงทอดก็เช่นเดียวกันเราใช้หอมแดง สามสิบ กรัมนะครับนำลงไปทอดนะครับ ให้พอมีผิวตึงนะครับ พอสุกด้านนอกนะครับ แล้วก็ยกขึ้นเตรียมเอาไว้ นะครับ
สำหรับแกงมัสมั่นไก่นะครับ ตั้งหม้อนะครับ ใส่หัวกะทิลงไป จากนั้นตามด้วยน้ำพริกแกง ผัดจนน้ำพริกแกงสุกด้วยไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะครับ ให้มีลักษณะแตกมันแล้วก็เงาสวย นะครับ หากพริกแกงนั้นผัดแล้วแห้งเกินไปนะครับ สามารถเติมกะทิได้ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใส่ไก่ลงไป นะครับ ตามด้วยมันฝรั่ง แล้วก็หอมแดงทอด แล้วก็ถั่วลิสง นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใส่ใบกระวานและก็ลูกกระวานลงไป นะครับ จากนั้น ผัดให้เข้ากัน แล้วก็เติมตัวของหางกะทิ นะครับ เมื่อเดือดนะครับ ให้เราปรุงรสด้วยตัวของน้ำตาลมะพร้าวนะครับ น้ำมะขามเปียกนะครับ น้ำปลา นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เคี่ยวแกงต่อไปนะครับ จนไก่แล้วก็มันนั้นสุกนุ่ม นะครับเนาะ แล้วเราก็ชิมรสอีกครั้งหนึ่ง นะครับ รสชาติของแกงมัสมั่นไก่นะครับ จะมีสามรสนะครับ มีเค็มหวานแล้วก็เปรี้ยวมาพร้อมๆกัน นะครับ ในตัวของแกง มัสมั่น นะครับ ในกรณีที่ว่าน้ำแกงนั้นแห้งจนเกินไปเราสามารถเติมตัวของหางกะทิ แล้วก็ตัวหรือตัวของน้ำสต๊อก นะครับ ได้เช่นเดียวกัน นะครับ เพื่อไม่ให้ลักษณะของแกงนั้น ข้นจนเกินไป นะครับ
แกงหนึ่งตำรับนะครับ ได้เสิร์ฟได้นะครับ ประมาณหนึ่งที่นะครับรับประทานได้ สองถึงสาม คนนะครับต่อหนึ่ง portion เสิร์ฟนะครับอยู่ที่ประมาณ สามร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อย กรัมนะครับต่อหนึ่งที่ นะครับตัวนี้ นะครับลักษณะแล้วก็เอกลักษณ์ของแกงมัสมั่นนะครับก็คือจะมีน้ำแกงข้นปานกลางนะครับสัดส่วนน้ำแล้วก็เนื้ออาหารนะครับประมาณสองต่อหนึ่ง นะครับ ตัวของเครื่องแกงนะครับ เหมือนแกงเผ็ดแต่เพิ่มลูกกระวานอบเชยลูกจันทร์กานพลูแล้วเครื่องเทศสมุนไพรนะครับที่ต้องเอาไปคั่วให้หอมลักษณะของแกงก็คือจะมีมันลอยหน้านั่นเอง นะครับรสชาติ ของแกงมัสมั่น นะครับก็จะมีรสรส เค็มหวานเปรี้ยวนะครับค่อนข้างจัดหรือบางบางที่เขาอาจจะชอบรสหวานเปรี้ยวเค็ม นะครับเนาะความหวานได้จากตัวของน้ำตาลปี๊บนะครับเนื้อสัตว์ ผักกะทิเค็มนะครับได้จากน้ำปลาหรือเกลือที่เราใส่ลงไปนะครับเปรี้ยวได้จากตัวของ น้ำมะขามเปียก นะครับตัวนี้ กลิ่นและสีของแกงมัสมั่นไก่นะครับก็คือ จะมีกลิ่นของเครื่องแกงที่เป็นเอกลักษณ์นะครับหอมยี่หร่านำนะครับสีแดงอมเหลืองเข้มนะครับมีลักษณะแตกมันนะครับนี่ก็คือหน้าตาของแกงมัสมั่นไก่ของเรา นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับแกงมัสมั่นไก่ นะครับ